การเข้าหมอรอบหนึ่งนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนกังวลครับเพราะมีคู่แข่งมาก และอีกอย่างก็คือมีปัจจัยหลายอย่างมากๆเลยครับผมที่เป็นตัวตัดสินว่าเราจะติดหรือไม่ติดมันก็มีหลายครั้งครับที่ผมรู้สึกว่าเออแพทย์อาจจะไม่ใช่ทางของเรา ดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดนะครับว่าเรื่องราวการสอบติดรอบหนึ่งของผมเนี่ยครับมันเป็นยังไงและมีอะไรบ้างครับ สำหรับเหตุผลที่ทำไมผมต้องเลือกแพทย์จุฬาและไม่ใช่แพทย์ที่อื่นนะครับ มีเหตุผลหลักๆอยู่หนึ่งข้อเลยครับผมก็คือที่จุฬาเนี่ยครับเขาไม่ได้สนับสนุนให้เราเป็นแค่แพทย์ที่ตั้งใจเรียนแพทย์เพียงอย่างเดียวครับ แต่เขายังมีชมรมและมีกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมศักยภาพของการเป็นแพทย์ในด้านอื่นๆครับไม่ว่าเป็นชมรมดนตรี หรือที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือ ซี ยู เอ็ม ครับผม ซึ่งเป็นคล้ายๆกับโครงการที่ให้แพทย์มาทำงานร่วมกับวิศวะ เพื่อสร้างนวัตกรรมต่างๆครับผมในสาย Health Tech เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆในวงการแพทย์ครับสำหรับการเตรียมตัวเข้ารอบหนึ่งนะครับผม อย่างแรกผมได้ทำก็คือการเลือกดูว่าสถาบันและคณะไหนบ้างที่ผมสนใจ คณะที่ผมสนใจเป็นสองอันดับแรกนะครับก็คือคณะแพทย์และคณะวิศวะครับ คณะแพทย์เนี่ยครับมันเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าเนื้องานของคณะแพทย์เป็นสิ่งที่ผมสนใจมากๆ การที่เราได้เรียนรู้เนื้อหายากๆ ไม่ว่าจะเป็นเคมีฟิสิกส์ชีวะ หรือจะเป็นวิชาเฉพาะอย่างเช่น anatomy วิชาเหล่านั้นเนี่ยครับผมมันสร้าง impact กับชีวิตของคนได้โดยตรง และอันนั้นเนี่ยครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเลือกว่าผมอยากจะเข้าคณะแพทย์อันดับหนึ่งแล้วก็มาดูว่าสถาบันไหนที่มีคณะแพทย์ที่ผมอยากจะเข้าไปศึกษาจริงๆ และเหมาะกับตัวผม ต่อมาผมก็ได้เริ่มการเตรียมตัวครับผมทำข้อสอบแล้วก็ได้อ่านหนังสือเตรียมตัวหลายๆอย่าง ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยครับผมก็ได้มาสมัครแพ็กเกจ SET C ของ InterPass นักเรียนทุกคนใน SET C เนี่ยจะมีโค้ชส่วนตัวคอยแนะนำทุกอย่างเลยครับผมหลังจากที่ผมได้คุยกับโค้ชแล้วก็วางแผนเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าผมจะต้องทำอะไรบ้างมปลายทั้งหมดก็ได้ใช้เวลาเตรียมตัวข้อสอบพวก SAT Level สอง เอ พี BMAT แล้วก็ IELTS แล้วก็พยายามทำคะแนนให้ดีทั้งหมดนะครับผมม สี่ ผมก็ได้โฟกัสในเรื่องของการลองสนามสอบ BMAT รอบแรกครับผมช่วงนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปสอบเพื่อจะลองสนาม ถ้าผมได้ทำให้ตัวเองเคยชินกับบรรยากาศในสนามสอบนะครับ เมื่อในช่วงม ห้า ม หก ที่ผมจำเป็นจะต้องใช้คะแนนจริงๆแล้วเนี่ยผมจะสามารถทำข้อสอบ BMAT และไปสอบที่สนามสอบได้โดยที่ไม่ตื่นเต้นครับผมในช่วงม ห้า นะครับผมเป็นช่วงเวลาที่ผมได้ให้เวลากับการเตรียมตัวสอบค่อนข้างมาก และการทำวิจัยครับผม และปีนี้เป็นปีที่ผมได้สอบ IELTS รอบแรกครับผม เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราสอบตอนม ห้า นะครับผม และสมมุติถ้าเราสอบไม่ได้คะแนน ผมก็ยังมีโอกาสสอบอีกเยอะครับ แต่ถ้าเราสอบได้นะครับ เราก็สามารถเก็บคะแนนได้ สอง ปีเลย และคะแนนก็ออกมาเป็นที่พึงพอใจครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ทำในช่วงม ห้า นะครับผมก็คือการทำวิจัยครับผมเป็นผลงาน เอ็น จี โอ ก็คือเป็นหมวกกันน็อกของผม ซึ่งคือเป็นหมวกกันน็อกที่บังคับให้คนสวมหมวกกันน็อกก่อนขับมอเตอร์ไซค์ครับผม เพราะถ้าไม่สวมเราก็จะไม่สามารถสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ให้ติดได้ อีกอย่างหนึงก็คือเป็น Myasthenia gravis glove ชื่อว่า Kira ครับผม เป็นถุงมือสำหรับผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งถึงแม้ว่าวิจัยนี้จะไม่ได้รางวัลไม่ได้เข้าประกวดอะไรเลยนะครับ แต่มันก็เป็นงานชิ้นแรกของผมที่ผมได้ทำกับเพื่อนนะครับผม แต่ในช่วงม หก นะครับจะเป็นเวลาที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะหนักที่สุดนะครับ ปีนี้ผมก็เลยได้โฟกัสในเรื่องของการ เตรียมตัวไปฝึกงานในสถานที่ต่างๆครับผม ซึ่งสถานที่ฝึกงานที่ผมได้เลือกไปก็คือมีอยู่สองที่ ก็คือเป็นสถาบันประสาทวิทยา และโรงพยาบาลเมดปาร์ค ซึ่งผมตั้งใจเลือกสองสถานที่นี้นะครับ เพราะว่าที่หนึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐ อีกที่หนึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชน ผมจะได้รู้ว่าบรรยากาศทั้งสองที่เนี่ยครับมันมีความแตกต่างกันอย่างไร และสิ่งสำคัญที่เราลืมไม่ได้จริงๆครับผมในช่วงม หก ก็คือการสอบ BMAT ครับ คือผมได้ เตรียมตัว BMAT มาค่อนข้างนานพอสมควรเลยครับ ข้อสอบมันสอบช่วงตุลานะครับ แต่ว่าผมได้เริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงมกราหรือกุมภาเลย แต่เพิ่งมาหนักในช่วงหนึ่งเดือนก่อนที่จะสอบการทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยครับผมมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าผมได้รู้ตอนหลังครับว่า มันเหนื่อยมากๆเลย แต่ว่าพอประกาศผลออกมา ผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆครับผมกับสิ่งที่เราพยายามทำมา ก็ในช่วงเตรียมตัวครับผมคือผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนผมก็คือ พอเตรียมตัวไปหนักๆแล้วนะครับผมก็มีความคิดที่ว่าหรือการเป็นแพทย์เนี่ยมันไม่ใช่สำหรับเราหรือเปล่า เพราะว่า ลองนึกดูสิครับผม ถ้าเราอ่านหนังสือหนักมากๆทุกวัน และเรารู้ว่าเราต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอีกหกปีนะครับ คิดคิดดูนะครับผม มันก็มีหลายครั้งครับที่ผมรู้สึกว่าเออแพทย์อาจจะไม่ใช่ทางของเรา เราอาจจะอยากไปวิศวะมากกว่าหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วนะครับผมก็กลับมาคิดดูว่าสาเหตุที่ผมเลือกแพทย์เนี่ยเป็นเพราะว่าชีวิตการทำงานของเขาทำให้เรามีโอกาสได้นำความรู้ของเรามาประยุกต์เพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอื่น